สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมไปเจอของเล่นชิ้นหนึ่งใน TikTok มานะครับเขาบอกว่าของเล่นชิ้นเนี้ยจริงๆมันง่ายเว้ยแต่มันยากอะไรวะง่ายแต่ยากนั่นแหละมันเลยมาอยู่บนโต๊ะผมนี่ไงครับมันคืออะไรเรามาดูกันครับ
ห้าห้าห้า Infinity
บางครั้งการนำเสนอมันก็เป็นส่วนช่วยที่ทำให้เราอยากได้สินค้าชิ้นนั้นๆใช่ไหมครับเหมือนอย่างเงี้ยผมเจอมาที่เขาบอกว่าจริงๆมันง่ายนะแต่มันยากแค่นี้ก็ได้ใจผมไปแล้วครับเอาเลยครับจัดสั่งมาเลยครับซึ่งพอของมาก็เห็นฮะมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนี่ยมันก็ดูง่ายแสนง่ายเหมือนของเล่นเด็กซะด้วยซ้ำนะครับเอาเรื่องสินค้าไปก่อนเลยเผื่ออยากจะซื้อบ้างปุ้มราคาเท่าไหร่ลืมให้เมียสั่งให้ <laughs> แต่ก็จะครับเผื่อสนใจลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับมาที่ของของเรากันต่อดีกว่าครับคือมองภายนอกอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนเกมเขาวงกตที่เป็นลูกบอลกลมเหล็กเล็กๆนึกออกไหมครับแล้วก็ต้องวิ่งไปถึงเส้นชัยประมาณนั่นแหละครับแล้วมันยากอะไรยังไงล่ะนั่นสิครับวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกันนะครับเพิ่งได้ของมานะครับผมจะมาแกะและทดลองเล่นพร้อมกับเพื่อนๆเลยครับมาแอบแกะเล่นก่อนไม่ได้ครับมันโกงครับมาลองผิดลองถูกไปด้วยกันนะครับมาอันดับแรกเรามาดูรอบกล่องว่ามีอะไรบ้างแล้วแกะกล่องลองเล่นกันดูเลยครับมาเลย อ่านี่ครับอันดับแรกครับเรามาดูชื่อของเล่นนี้ก่อนเลยครับหวีใจสีเช่าข้า <laughs> หยอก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 ไม่รู้นะครับแต่ผมพอจะเดาได้นะครับว่ามันจะชื่อว่าเกมเขาวงกตอัจฉริยะครับหยอกหยอกหยอกพี่ครับมีภาษาอังกฤษเขียนอยู่เล็กน้อยนะครับนี่ Intelligent Maze Game นะครับก็คือแบบเขาวงกตเสริมสร้างพัฒนาการนั่นเองแหละพูดง่ายๆนะอายุสามขวบขึ้นไปนะครับทำไมลูกบอลมันน่าจะหลุดออกมาได้แน่เลยเพราะถ้าเกิดลูกบอลหลุดไม่ได้จริงๆเด็กเล็กก็เล่นได้มันเขย่ามีเสียงอยู่นี่ผมได้ยินเสียงจากกล่องอยู่จริงนะครับทุกอย่างมันภาษาจีนหมดเลยอ่ะไม่แต่ด้านหลังอะไรก็เป็นภาษาจีนหมดเลยอะครับมีตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงบอกว่าอะไรคืออะไรครับอันนี้ Central Point ครับนี่ Steel Ball นี่แบบ clearance hole รูอะไรรูล้างสต็อกเหรอ <laughs> เล่าแบบ smooth surface ครับพอกลมและนิ่มเหมือนพูดง่ายๆนี่เหรอครับนี่คือชื่อของเล่นเหรอครับ Labyrinth ผมอ่านออกเสียงไงเนี่ย Labyrinth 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 เออเอาเสียงยากจังอะประมาณนี้แหละไม่รู้แล้วกันภาษาจีนหมดเลยผมว่าเราแกะกล่องดูเลยดีกว่านะครับมาดูนะครับสัมผัสแรกของหวีใสเขาชื่อว่า <laughs> ไปมั่วจริงผมอ้าวมาอ้าวไม่มีเลยครับเปิดมาหนึ่งกล่องมีแค่นี้เฮ้ยคู่มือไม่มีโอ้ โอ้แค่นี้นะครับเปิดมาเป็นยาจุดกันยุงสายลุงครับ <laughs> ไม่ใช่ครับแม่เออแต่เหมือนจริงนะเหมือนจะจุดกันยุงมากเลยนะครับอ่ะด้านในมองเห็นไหมเออมองเห็นนะมันจะมีลูกบอลอยู่สองลูก ก็เท่าที่ลองดูนะครับตอนนี้บอลมันอยู่โอ้เราต้องเอาบอลเข้าไปอยู่ในจุดตรงกลางนี้แน่ๆเลยครับไม่น่าจะมีอะไรนะอันนี้แหละน่าจะเป็นชื่อของเล่นมันนะ Labyrinth Labyrinth โอ๊ยอ่านยากจริงๆเลยนั่นแหละครับมันจะยากอะไรอ่ะก็แค่เอาลูกบอลเข้าตรงกลางเนี่ยนะอ่าโดยบอกเลยครับง่ายแค่นี้ผมขอไม่เกินหนึ่งนาทีเอาเลยไม่เกินหนึ่งนาทีทำเสร็จเลยนะครับถ้าตามเป็นการที่เราจริงนะคือเอาลูกบอลสองลูกใส่ไว้ตรงกลางนะหรืออาจจะแบบว่าลูกหนึ่งใส่กลางลูกหนึ่งไว้นอกหรือว่าเราตั้งกฎเองเหรอว่าแบบอ่ะฉันต้องการลูกบอลสองลูกนะลูกหนึ่งอยู่ในวงสีเขียวเข้มข้างในอีกลูกหนึ่งไว้วงสีเขียวเข้มข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะอันนี้มันก็ไม่ตายตัวนะผมว่าอันนี้มันได้หมดแหละแล้วก็ตรงนี้ครับในแต่ละชั้นเพื่อนสังเกตดีๆครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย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 บอลวิ่งผ่านเห็นรูมีรูเห็นไหมครับตรงนี้ตรงนี้ซึ่งแต่ละชั้นน่ะรูจะอยู่คนละที่กันนี่สีส้มนี้อยู่ตรงนี้เห็นไหม อ่า แล้วก็สีเขียวนี้จะมีด้านล่างนี้อันหนึ่ง นี่ด้านล่างนี้อันหนึ่งแล้วก็ด้านบนอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าที่ผมมองคร่าวๆนะ แต่ละชั้นน่าจะมีสองรู หรือเปล่าอ๋อชั้นม่วงข้างในนี้รูเดียวชั้นเขียวเข้มนี่ก็รูเดียว สีส้มสองรูนี่ตรงมือผมนี่นะครับส่วนสีเขียวด้านนอกก็สองรูอ่าโอเคก็เป็นสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับอ่ารูเป็นอย่างนี้นะอ่ะมาทดลองเล่นเห็นกันจ่าๆไปเลยนะครับเราเอาลูกบอลเข้าไปทั้งสองลูกก่อน ฮึบเข้ามาอ่าง่ายๆครับเข้ามาหนึ่งเข้ามาสองไปต่อ ไปไป ไปอีกหนึ่งเฮ้ยแล้วลูกนั้นออกไปไหนล่ะ เออทำท่าทำท่าไม่ง่ายแล้วตอนแรกนึกว่าอ้าวแล้วก็ออกสองเลยอ้าว ปึ๊บอ้าวเฮ้ยจุ๊บอ่าเฮ้ยปึ๊บปึ๊บเฮ้ยโอ้ยอ้าวแล้วครับทำไปเล่นไปครับตอนแรกนึกว่าแบบหวานหมูหวานเจี๊ยบครับไม่ใช่นะครับ นี่ยากมากเลยนะพอเราจะเอาลูกที่สองต่อลูกแรกมันก็กลับออกไปข้างนอกเฉยเลยเฮ้ยโอ้โหฮ่าไม่ใช่เล่นแล้วครับอ้าวขอโทษครับคุณ Labyrinth ครับ <laughs> ผมสบประมาทมากเกินไปครับประมาทมากเกินอันดับแรกเลยครับคือมันลื่นมากครับลูกบอลลื่นมากดูนะครับแค่สะกิดนิดเดียวดู วิ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วแค่เอียงเพิ่มนิดเดียวนะครับปึ๊บดูวิ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วครับมันทำให้มันยากครับแล้วด้วยความที่เราต้องใช้ลูกบอลสองลูกไงอ่าถ้าเป็นลูกเดียวอ่ะมันก็กึบกึบกึบตามทางง่ายใช่ไหมครับอันนี้พอสองลูกครับลูกหนึ่งเข้าไปแล้วพอลูกที่สองจะเข้าต่ออ้าวลูกหนึ่งมันไปออกอีกทางหนึ่งอย่างนี้ครับโอ้โหเฮ้ยบ้าน่ะเหมือนที่ใน TikTok บอกเป๊ะเลยครับของเล่นที่ง่ายแต่ยาก <laughs> โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแต่ไม่ต้องห่วงครับผมเชื่อว่าไม่มีอะไรยากเกินไปที่มนุษย์อย่างเราจะทำไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำให้ได้ครับเอางี้ดีกว่าเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจับเวลาด้วยนะครับเรามาดูกันครับว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเล่นไอ้ของเล่นที่มันง่ายแต่ยากนี่นะครับมาดูกันครับอ่ะมาครับตรงนี้จับเวลาให้เห็นกันจะจะชัดๆไปพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มผมเอาบอลออกข้างนอกก่อนอ่ะโอเคนี่นะบอลอยู่ข้างนอกคู่แล้วนะครับมาเราเริ่มกันเลยนะครับดูผมใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมขอไม่เกินสามนาทีผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องทำได้อ่ะมาเลยครับไป มา แรกจะต้องเอาบอลเข้ามาข้างในให้ได้ก่อนหนึ่งลูกสองลูกต้องเข้ามาสองลูกเข้ามาอ่า เราต้องทำทีละชั้นไปเรื่อยๆครับปึ๊บเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากลับไป เนี่ยจริงนะครับพออีกลูกหนึ่งเข้าได้อีกลูกหนึ่งมันทำท่าจะออกกลับอย่างเดียวเลยอะไม่รู้เพราะอะไรเขาคิดไว้แล้วเหรอครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้เสมอครับผมไม่เข้าใจเลยครับ ฮึบฮึบ เนี่ยดูดูกลับบอกอันที่สองเฉยเลยเฮ้ยผมตั้งเป้าไว้สามนาทีต้องได้ยะยะอย่าออกนอกสุดเลยทีนี้ เฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ เฮ้ยเปิดมามาดิ อ่ามาสองลูกเข้ามาเข้ามาเข้ามากับเพื่อนสิ เข้ามากับเพื่อนอ่าพอเข้ามากับเพื่อนเพื่อนก็ออกไปใหม่ดีมากอ่า มาครับเข้ามาชั้นที่สามได้แล้วครับทีนี้เข้าไปดิเข้าไปพร้อมกันเลยสิฮึบฮึบอ่า เฮ้ยสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยก็ เอ้ยอุตส่าห์จะได้ภายในนาทีเดียวแล้ว นั่นไงแล้วก็ออกมาใหม่เข้ามาเข้ามาโอ้ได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 ้หยุด โอ้ เฮ้ยได้เฉยเลยครับ <laughs> อ่ะใช้เวลาหนึ่งนาทียี่สิบสองวินาทีครับเฮ้ยทำไปเล่นไปเฮ้ยเอาจริงนะครับผมว่าคนทำอ่ะคิดไว้หมดแล้วย้อนกลับไปใหม่ย้อนกลับไปใหม่อ่ะ อึ๊บอ่ะ อึ๊บอ่ะตอนออกเนี่ยง่ายจริงที่ตอนเข้าเนี่ยมันยากยากนะครับ <laughs> อ่ะสมมุติว่าลูกแรกเราเข้าได้แล้วใช่ไหมครับ ปึ๊บแล้วเราจะเอาลูกอ้าว <laughs> ยังไม่ทันเข้าเลยอ่านี่นะครับสมมติว่าลูกแรกเราเข้าได้แล้วครับเราจะเอาลูกสองมาเข้าใช่ไหมครับเหมือนนะตรงเนี้ยลูกของสีเขียวอยู่ตรงนี้ครับเมื่อเราเลื่อนลูกนี้ไปที่รูตรงนี้ครับไอ้เจ้าลูกเนี้ยมันจะมาอยู่ตรงนี้พอดีแล้วให้มันออกไม่เชื่อดูนะครับมันเป็นอย่างนี้เสมอครับอ่ะ เอายังไม่ทันมาเลย อ่ะดู อ่ะมารูนี้ อ่ะมารูนี้อ่ะเห็นไหมยังไม่ทันจะได้ไปเลยลูกนี้ออกซะก่อนแล้วอ่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดครับปึ๊บอ่ะเข้ามาได้หนึ่งครับ อ่าผมเอาลูกนี้เข้าอ่าเห็นไหมพอลูกนี้เข้าลูกนี้ก็ไปออกลูกอ่ะออกคู่เลยเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ตลอดครับผมว่าของในชิ้นเนี้ยเราต้องนิ่งมากๆครับใจเย็นๆมากๆเลยถ้ารีบทำมันจะไม่ได้เหมือนอย่างนี้นะครับอ่ะจริงๆเราก็สามารถเอาสองลูกอ่ะเข้าพร้อมกันทีเดียวในหนึ่งรูได้แต่ต้องใจเย็นแบบโคตรๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ อ่าเข้าไปหนึ่ง เข้าไปสองเห็นไหม เราใจเย็นมากๆมันจะทำได้ครับแต่อันต่อไปอะไรก็จะยากแหละ ว่าเข้าหนึ่ง อย่างที่บอกว่ามันลื่นมากเข้าหนึ่งเข้าสองอ่าเห็นไหมเอ็นก็อันที่สองยังไม่ทันเข้าอ่านี่ประมาณนี้คือเอาจริงๆนะใจล้วนๆเลยครับเราต้องใจนิ่งมากๆจริงๆถึงจะทำได้นะครับแล้วก็ออกไปอีกแล้วเนี่ยอ่าโอ้โหเฮ้ยเอาจริงๆนะให้อีกรอบหนึ่งอ่ะเผลอๆนาทีครึ่งไม่รู้ได้ไหมเลยนะครับเอออู้โอ้อย่างที่บอกครับเหมือนจะง่ายแต่ยากยากจริงยากจริงครับอ่าโอ้สุดยอดเลยครับแหมนี่นะครับคือของเล่นที่กำลังฮิตใน TikTok นะครับของเล่นที่ง่ายแต่ยาก <laughs> นี่นะครับของเล่นที่ผมมาแนะนำในวันนี้ครับ Labyrinth เอาชื่ออย่างนี้แล้วกัน Labyrinth <laughs> ว้าวก็เป็นตามนั้นเลยครับเป็นของเล่นที่ง่ายแต่ยากแต่ถามว่ายากเกินไปไหมก็ไม่ได้ยากเกินไปครับเป็นความยากที่จัดอยู่ในระดับความง่ายของความยากครับผมพูดเรื่องของผมเนี่ยไม่พูดได้ยากเลยเนี่ยไม่พูดง่ายๆฮะโอ้ยอะไรง่ายๆยากๆเนี่ยอ้าย อ่าประมาณนี้แหละครับอย่างที่บอกนะครับสนใจสั่งซื้อนะครับเอาลิงก์ไปครับอ่าใต้วิดีโอของผมครับกดเข้าไปดูและสั่งซื้อได้นะกำลังฮิตมากนะครับใน TikTok ถ้าไม่ได้เล่นจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับนี่ครับคือการดูของเจ๋งๆในวันนี้นะครับเป็นของเล่นนะครับถ้าใครอยากปวดหมองก็จัดไปเล่นได้นะครับจริงๆไม่ได้ปวดหมองหรอกมันคือการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งด้วยนะถ้าเราเล่นนี่บ่อยๆรับรองครับเราจะเป็นคนที่มีสมาธิสูงครับสามารถทำงานทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเป็นของเล่นฝึกสมาธิฝึกความอดทนนะครับโอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับผมยังมีของเจ๋งๆอีกเยอะแยะมากมายมารอที่จะรีวิวเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับช่องผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับวันนี้ขอตัว ไปเล่นปวดสมองต่อก่อนดีกว่าเอาไปให้ลูกเล่นดีกว่าเนาะลูกสาวผมจะได้โตมาอย่างมีประสิทธิภาพครับนะครับสวัสดีครับเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วมันคือของเล่นสะกดจิตรอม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 